วันนี้คนเยอะจริงๆ สวัสดีค่ะพบกับแม่หมีแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ความงามและความฮาค่ะ <laughs> วันนี้ เราทุกคน มาเที่ยวสวนสยามกัน ซึ่งเป็นที่ที่เรามากัน บ่อย
สวนหลังบ้าน
<laughs> เหมือนเป็นสวนหลังบ้าน ของบ้านพวกเรานะคะ วันหยุดที่ไรเราก็จะมากันที่นี่ เพราะว่าเรามีบัตรรายปีนะคะ <laughs> เราต้องมาให้คุ้มๆกัน ใช่ไหมครับเตอร์ วันนี้วันสงกรานต์แล้วก็ ดูบรรยากาศคนก็มาเล่นสงกรานต์สาดน้ำกัน แล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นกันอะไร เราจะไปทำอะไรกันคะโบอิ้ง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำโอเค ตอนนี้เราเดินทาง เข้าสู่โซน Water World นะคะ นี้ ตอนนี้ 3:30แล้ว คอปเตอร์คนเยอะไหมครับ เยอะเลยเหรอ สงสัยเราไม่มีที่ ตู้เก็บ ล็อกเกอร์แล้วมั้ง คนเยอะวะวันนี้ คอปเตอร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย14ใช่ไหมครับ
วันที่14
โอ้วันนี้เป็นไงคนเยอะกว่าที่เราเคยมาไหม
มีคนอังกฤษเต็มไปทั่ว
มีคนอังกฤษเต็มไปทั่วเลย
มาเลเซีย
โอ เค โอ้ วันนี้ คนเต็มเลย อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัว ไปลงสระว่ายน้ำกันแล้วนะคะ น้ำใช่ไหมคะโบอิง ไหนทำท่าดีใจหน่อยดีใจหน่อยเออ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 
ทุกคนมี
เออ
ไม่
อะไรอ่ะ บ้าเลยโอ้โอ้โอ้เออ โอ้ เออ ไป โอ้ย คือว่าตรงนี้นะคะมีแอโรบิกนะคะ โอ้โห ตรงนี้ชายหาด คนเยอะจริงๆ เป็นที่ที่แม่หมีชอบเล่นมากนะคะ เพราะมันมีคลื่นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนเด็ก ตรงนี้เด็กเยอะมาก นี่ก็ ขึ้นจากน้ำมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาแวะ ซื้ออะไรทานนิดหน่อย นี่รู้สึกกระหายน้ำจริงๆ ว่าตอนนี้นะคะทุกคนจะมาขึ้นร็อกเก็ตกัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในยานนะคะเตอร์ เรากำลังเตรียมขึ้นยาน
ใจวด
ที่เรากำลังขึ้นจรวด โอ้ย เฮ้ย ระวัง โอ้ โอ้ยปืน ยิงข้าศึก กับ โอ้ เอ้ย สวนสยามอยู่ไหน โอ้ เย้จบแล้วทุกคนเดินไปไหน อะไรนะ อยากเล่นอีกเหรอ กระโดดลงมา ไป
อัน
<laughs> สนุกไหม
สนุก
สนุก ไปเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อไปหาป๊าป๊ากัน
อยากเล่นรถไฟจัง
อยากเล่นรถไฟเหรอ
อยากเล่น
เราจะเล่นกันไหม เราจะเล่นไวกิ้งกันไหม
นั่งตรงกลาง
แม่ว่าแม่อยากจะขึ้นไวกิ้งนะ
นั่งกลางๆไม่ค่อยน่ากลัวนั่งตรง
<laughs>
มันจะสูง
โอ้แต่ก็เสียวนะ เคยขึ้นไวกิ้งแล้วก็คือพอลงมาปุ๊บ ทำอะไรไม่ได้เลย เวียนหัวอ้วก <laughs> ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามช่องแม่หมีด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ ฉันเคยบอกตัวเองก็ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะสน
นี่ไงปุ๊กเนื้อทอดที่ปุ๊กบอกอ่ะ
ใจ
นี่ไงเนื้อทอด
ก็รู้ว่าไม่มีทาง
ลูกไหม เบอร์เกอร์ไหมเคบับไหม